สวัสดีครับ ผมตะโมโน ก็ขออภัยนะครับที่ห่างหายไปนาน ตอนนี้ก็เข้าสู่ปี 2025 นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเกมโปเกมอนปี 2025 ให้กับเพื่อนๆ ที่ชอบเกมโปเกมอนนะครับว่าเกมไหนยังสามารถเล่นอยู่ได้บ้าง ในปี 2025 นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำทั้งหมด 5 เกมด้วยกัน ใครชอบแนวไหนสไตล์ไหนนะครับ ก็ลองมาดูและมาดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูทั้ง 5 เกมกันเลยครับ 1. เกม Monster Gigatamax เกมนี้นะครับเป็นเกมโปเกมอนที่ภาพสวยมากๆนะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว Turn Based ที่จะให้เราจัดทีมโปเกมอนเข้าต่อสู้ โดยที่เรานะครับสามารถนำโปเกมอนเข้าต่อสู้ได้ครั้งละ 6 ตัวด้วยกันสำหรับฟังก์ชันการต่อสู้ของเกมนี้นะครับก็จะมีปุ่ม auto ด้วยเหมือนกัน ที่จะทำให้โปเกมอนต่อสู้ได้แบบสบายนะครับ แต่ว่าถ้าเจอทีมเก่งๆเนี่ยก็อาจจะต้องเล่นมือนะครับ ไม่งั้นอาจจะแพ้ได้เหมือนกันสำหรับจุดเด่นของเกมนี้นะครับ ก็คือมีภาพโดยรวมที่ถือว่าสวยมากๆครับ ทั้งฉากการต่อสู้ตัวโปเกมอนนะครับ ที่ทำออกมาได้สวยมากๆ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีในส่วนของ skill ท่าไม้ตายนะครับของโปเกมอนที่ในแต่ละตัวนะครับ ถือว่าทำออกมาได้สวยแล้วก็อลังการมากๆเลยครับ ในส่วนของโปเกมอนนะครับ เรายังสามารถอัพระดับเลเวลพัฒนาร่างนะครับ แล้วก็อัปเกรด skill ใส่ rune นะครับ แล้วก็เพิ่ม แล้วก็ฟังก์ชันเพิ่มทักษะอื่นๆ อีกมากมายเลยนะครับ ถ้าถามว่าโปเกมอนเกมนี้หาจับจากที่ไหนนะครับ เราสามารถหาจับโปเกมอนนะครับ ได้จากในกิจกรรมของเกมนะครับ แล้วก็ในส่วนของการอัญเชิญด้วยนะครับ ใครที่ชอบเกมโปเกมอนภาพสวยนะครับ skill อลังการ และเป็นเกมโปเกมอนแนวจัดทีมต่อสู้นะครับ ผมแนะนำเกมนี้เลยครับ 2. เกม Sunshine Island สำหรับเกมโปเกมอนเกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมโปเกมอนอีกหนึ่งเกมนะครับ ที่ผมมองว่าภาพสวยมากๆครับ เกมนี้เป็นเกมที่เรานะครับจะต้องเข้าป่านะครับ หรือว่าพุ่มหญ้าเพื่อหาจับโปเกมอนนั่นเองครับ เกมนี้นะครับจะให้เราเลือกโปเกมอนเริ่มต้นนะครับได้ 1 ตัว ก็จะมี 3 ตัวด้วยกันนะครับ หลักๆของเกมโปเกมอนก็จะมีเจ้าฟูกิดาเนะนะครับ เจ้าฮิโตคังเงะ เจ้าเซนิกาเมะด้วยกันนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ เราสามารถให้โปเกมอนนะครับเดินตามได้ แต่ว่าถ้าเกิดนะครับเราจับโปเกมอนตัวอื่นได้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนตัวโปเกมอนที่จะให้เดินตามเราได้ด้วยนะครับ สำหรับระบบที่น่าสนใจของเกมนี้นะครับก็คือการที่เราจะต้องเข้าไปในป่านะครับ แล้วต้องลุ้นเอานะครับว่าจะเจอโปเกมอนตัวไหนให้เราจับ และจะจับได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าลุ้นสุดๆเลยครับ นอกจากนี้นะครับยังมีระบบอัพเลเวลพัฒนาร่างนะครับ แล้วก็ระบบอัปเกรดโปเกมอนอีกมากมายนะครับสำหรับเกมนี้สำหรับ skill ของโปเกมอนนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ตามสายของโปเกมอนตามที่เราชอบได้ บอกเลยครับว่าใครที่ชอบกลิ่นอายของการจับโปเกมอนตามป่านะครับ พร้อมกับตัวละครนะครับ แล้วก็โปเกมอนที่ภาพสวยๆ ผมแนะนำเกมนี้เลยนะครับ 3 เกม Ultra Era Pet เกมนี้นะครับเป็นเกมที่กราฟิกในเกม และตัวโปเกมอนนะครับทำออกมาสวยอีกหนึ่งเกมครับสำหรับเกมนี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่ให้ความอิสระในการเล่นมากๆ เราอาจจะต้องเดินตาม quest หลักไปนะครับตาม map ต่างๆ แต่เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าอยากจะไป map ไหนที่เราไปผ่านมาแล้วนะครับ เราอยากจะกลับไปเพื่อตามจับโปเกมอนใน map นั้นอีกก็สามารถทำได้ครับ เรียกได้ว่าจะเป็นเกมเหมือนเกมแนว Open World ก็ว่าได้นะครับ ในเกมนี้นะครับเราสามารถหาจับโปเกมอนได้หมดนะครับ ทั้งในป่า ในถ้ำหรือนะครับ แม้กระทั่งในน้ำนะครับ เรียกได้ว่าใครที่ชอบตามจับโปเกมอน แล้วนำไปพัฒนาต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ เกมนี้ถือว่าใช่มากๆ การต่อสู้นะครับก็จะมีทั้ง PVP ต่อสู้ในยิมนะครับ แล้วก็โหมดต่อสู้อื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย ใครที่ชอบเกมแนวจับโปเกมอนแบบอิสระนะครับ ที่มีทุกรูปแบบให้เล่น ผมแนะนำเกมโปเกมอนเกมนี้เลยครับ 4 เกม Poket Dream เกมนี้ก็เป็นเกมโปเกมอนอีกหนึ่งเกมนะครับ ที่ภาพสวยไม่แพ้เกมไหนเลยนะครับ โดยในเกมนี้นะครับ เราจะต้องจัดทีมโปเกมอนออกต่อสู้นะครับ ไปตามเมืองต่างๆ โดยสามารถจัดทีมโปเกมอนลงได้สูงสุด 6 ตัวด้วยกัน จุดเด่นของเกมนี้นะครับ ก็คือตัวโปเกมอนที่ทำออกมาได้สวยมากๆ รวมทั้ง skill นะครับ ทั้งในส่วนของ skill ธรรมดา และก็ skill ท่าไม้ตายทำออกมาได้สวยและน่าสนใจทุก skill เลยครับสำหรับระบบการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็มีทั้งระบบของ PVP นะครับ ระบบยิม แล้วก็ระบบอื่นๆอีกมากมายสำหรับโปเกมอนนะครับ ก็สามารถอัพเลเวลนะครับ ใส่ไอเทมให้กับโปเกมอนได้ แล้วก็อัพค่าพลังต่างๆได้ด้วยนะครับสำหรับการหาโปเกมอนของเกมนี้นะครับ สามารถหาได้จากการอัญเชิญนะครับ ใครที่ชอบเกมโปเกมอนแนวจัดทีม skill สวยทุก skill นะครับ ผมแนะนำเกมนี้เลยครับ 5. เกม League Legend เกมโปเกมอนเกมนี้นะครับ บอกเลยว่าใครเคยเล่นเกมโปเกมอนสมัยก่อนๆนะครับ พอเห็นเกมนี้ต้องคิดถึงแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นเกมโปเกมอนรูปแบบ 2D ที่มีคนเล่นเยอะมากๆครับตอนนี้ เกมนี้มีโปเกมอนให้เราเลือกตอนเริ่มต้นเยอะมากนะครับ ตั้งแต่โปเกมอน Gen 1 นะครับ จนถึง Gen 7 กันเลยทีเดียว การต่อสู้นะครับ skill อาจจะไม่สวยงามเท่ากับ 4 เกมก่อนหน้านี้ที่ผมแนะนำไปนะครับ แต่ว่าเกมนี้นะครับให้กลิ่นอายของเกมโปเกมอนสมัยก่อน ทั้งตัวละคร โปเกมอน เสียงเพลง เสียงประกอบต่างๆนะครับทำออกมาให้คิดถึงอดีตมากๆ จึงทำให้คนเล่นเกมนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ การจับโปเกมอนก็แน่นอนนะครับว่า เราจะต้องตามจับตาม map ต่างๆนะครับ เรียกได้ว่าแบบ Open World ก็ว่าได้นะครับ ใครที่อยากลองเกมโปเกมอนที่มีกลิ่นอายสมัยเริ่มต้นของเกมโปเกมอนนะครับ ก็สามารถมาลองเล่นกับเกมนี้ได้ครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมโปเกมอนทั้ง 5 เกมที่ผมแนะนำในคลิปนี้นะครับสำหรับลิงก์โหลดของเกมนะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ คลิปหน้าค่อยเจอกัน สวัสดีครับ